โอเคนะ นะ โอเคครับก็กราบสวัสดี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 คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ AloNner นะครับกับเกมนี้นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Doom ภาค เชียร์ว่าลืม ไม่ได้ cast นะ Doom ภาค 3 ครับ ซึ่งโอเค ตอนนี้ผม cast มาเป็น part ที่ 6 แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกท่านเข้าไปสู่ด่าน Alpha Lab Section 3 นะครับ โอเค ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะแต่ทำไมมันมี Alpha Lab Section 4 ด้วยล่ะ คือมันเป็นความผิดพลาดครับ ก่อนอื่น ก่อนเราจะเข้าเรื่องอื่นใดเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องแบบบูบู เราต้องยิง ยิง ไอ้ซับ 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 ไอ้ใจใจไอ้เหี้ย เอาใหม่เลย restart ใหม่เลย โอเค ก็คือจากคราวที่แล้วครับมันเกิดความผิดพลาดครับ ผม cast จริงๆผม cast part 3จบไปแล้วแต่ว่า ด้วยความที่มันเกิดเหตุวิปริตผิดเพศครับ มันก็เลยทำให้ผมต้องกลับมา cast ใหม่ cast ใหม่ ยิงก่อนฌาปนกิจก่อนได้เปรียบ กูไม่ได้จะเปิดมึงเลย โอเค เก็บมานะ โอเคนะ อู้ตีน โอเค ตอนนี้เลือด30แล้วครับ คือณตอนแรกจริงๆอะครับ ผม cast part 3จบไปแล้วครับ แต่ว่าด้วยเหตุผิดพลาดครับ ก็เลยทำให้ผมต้องกลับมา cast part 3ใหม่ เนื่องจากโปรแกรมอัดไม่เสถียรครับ แล้วก็ทำให้การอัดผิดพลาดผมเลยต้องกลับมาเล่นใหม่ เล่นใหม่ ไอ้สัส เลือด30เหลือ18เอายังไม่ตายอีก ไอ้เชี่ย ตายได้แล้วมึง ยิงไข่ ไอ้ไข่ดัน อู้อย่ามาอย่างนี้ อย่ามาอย่างนี้ ไม่ดี ไม่ดี save ก่อน ผม save ก่อน โอเค save นะ นี่ save เพราะว่า โอเค ตอนนี้ เฮ้ยแมงมุมเฮ้ยแมงมุมเฮ้ยอย่าทำกู อย่าทำกูเลย เลือดกูยิ่งไม่ค่อยมี อย่าทำกูเลย โอเค เราจะไปทางนี้กันครับ ไอ้เชี่ยโอ้ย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 เชี่ยกดผิดปืนกดผิดปืนโอ้เอาแล้ว เอาแล้วโอ้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค ได้เกาะ ได้เกาะ แมงมุม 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 ไอ้เหี้ยคราวที่แล้วมีปมกูอยู่ มึงอย่า มึงอย่า ถ้ามึงมา มึงเจอปืนพกกูนี้ หมดยังวะ หมดยังวะ โอเค โอเคครับ เราจะมาทางนี้นะครับ เพื่อที่จะมา ไปไม่ได้เว้ย เอาละ ไปไม่ได้ครับ เราต้องไปหา UAC PDA ของคนอื่นมา โอเค งั้นแสดงว่าทางนั้นไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้ อ๋อ ไปไม่ได้ครับ เนื่องจากตอนนี้มีพิษอยู่นะครับ โอเค เราจะต้องมาขยับตรงนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ได้ UAC PDA ของใครมากับบะฮู้นะครับ กระโปรงกับบะอู้นะครับ เฮ็ดจะอี้ซื่อฮือจะเฮ็ดอะหยังนะครับ โอเค ก็นี้ทางพิษลอย กระสุนมีดี reload เลย ลูกซองจำเป็นต้องใช้มาก แต่ตอนนี้ใช้ปืนกลไปก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้มา cast นานนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยติดภารกิจสอบด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็คอมพิวเตอร์ผมก็พังไปรอบหนึ่งนะครับ โอเค ช่างมันไม่สนใจ ตอนนี้ผมทิ้งไปแล้วนะครับ 1 อัน แก๊สพิษหายไปแล้วนะครับ 50% นะครับ แก๊สพิษหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 50% นะครับ โอเค ไอ้เหี้ยเกิน เอาใหม่ แล้วก็ตอนนี้คือผมจะบอกว่าไอ้ตรง ผมต้องอัดเสียงใส่ในโทรศัพท์แยกอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ตัวคอมพิวเตอร์ผมยังซ่อมมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตัวเสียบช่องไมโครโฟนของหูฟังก็ ยังไม่ค่อยดีครับ ใส่แล้วมันช็อตมันจี่ จริงๆผม cast ไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าแบบ เสียงมันจี่เนาะ กลัวทุกคนฟังไม่รู้เรื่องแบบ part ที่ 5 ผมก็เลยโอเคแยกมาทำ part นี้ใหม่อีกทีหนึ่ง โดยที่ผมจะต้องตัดต่อเสียงลงไปอีกที โอเคไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมผมทำเลยครับ นี่หล่อวะล่ะ อู้หูโอ้ยเหี้ยตกใจ อะไรวะ ออกมาแป๊บเดียวยิงแค่ ตบโปคุยเล็กนะไอ้สัตว์มันใช่ โอเค เราต้องไปเอา UAC PDA ครับทางนี้ โอเคนะ ตบ ตบตูดแตก ตบตูดสั่น ไอ้เหี้ยอย่าล่วง เกือบอดชาปนกิจ โอเค ได้ UAC PDA มาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ อุ้ยตูด ชอบตูด นี่แนบเนื้อตูด อะไรวะ ไอ้เชี่ย อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ไอ้เชี่ยมึงหยุดเลย เฮ้ย แล้วมันทำไมมันมาค้างนี่วะ โหเลือดกูยิ่งน้อยๆอยู่ จะมีอะไรวะ กูว่าแล้วไง กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มึงต้องมาเบย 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 โอเค ผ่านฉลุย ตบตูด ตบควย เอ้า ไม่แตก ตบเป้า อุ้ย ผ่านมาเยอะๆ เราก็ต้องกด save save ไม่ save มันอยู่ไม่ได้จริงๆ เฮ้ย ทำไมด่านนี้ทหารเยอะจังวะ โอเค อู้ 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 อู้แปลว่าพูดทุยเล่นไปแล้ว โอเค ตอนนี้โอเคเราได้ UACPDA มาแล้วเปิดเลย save อะไรวะเมื่อกี้เลือดก็เกือบ100ตอนนี้เหลือกระต้อยหนึ่งอะไรอ่ะ ลูกซอง ไม่อยากเจอที่สุดคือลูกซองเนี่ยครับเลือดลดเร็วมากแล้วมันแรงมาก แมงมุมแมงมุมเขาที่แล้วกัดกู save กู save ไอ้เชี่ยอะไรวะ เงอมาแบบนี้อ่ะ ชิบหายละ บันเทิงอย่า โอ้โหเต็มเต็ม อย่าทำกูเลย อย่าทำกู อย่า ทำกูกูบอกอยู่ว่าอย่าทำกูเลยเชี่ยอะไรวะ โอ้เอาใหม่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 เอาใหม่ใหม่ใหม่ เปิดเลย AloNner นี่ อะไรวะ เง้อเลยแบบนี้ โอเค กลโอลี่ละกู อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  อู้แมงมุมอู้อู้เป็นทางอู้เป็นทางอู้เป็นทางเลยอู้เป็นทางเลยอู้ อู้อู้ อู้ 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 save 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 กู save แล้วกู save แล้วอุ้ย มาอะไรกันเยอะแยะวะ โอ้ไอชิบหายเฟสเฟ่แป๊บเดียวเลือดเหลือ14บันเทิงว่ะ โอเค โอ้โหปืนกลอีก เดี๋ยวโอ้ คานะ <laughs> อะไรเรา ทีละตัวดิ เอาไหม อะไรวะ โอเค โอเคไปละ อู้เต็มหน้า <laughs> เฮ้ยกูหลบอะนะ อะไรเรา หลบแล้วนะ เอาไม่ ตอนนี้เรามานั่ง cast กันเวลาประมาณตี 1นะครับซึ่งเป็นเวลาที่หลายๆคนก็ไปตีหลีนะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้มึงอยู่ตรงนู้นมึงมาตรงนี้ได้ไง โอ้ อย่าทำกูเลย อย่าทำกูเลยเรียบร้อยไปหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งหลบหลังเสากดเยสี save กู save เกมก่อน ขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้คือผมเปิดแสงเกมสุดแล้วนะครับมันสุดมันก็สว่างได้แค่นี้ครับ อย่าทำกูเลยไอ้สองให้พี่เดินสะดวก ให้พี่ดำเนินสะดวกเดินสะดวกคุย โอ้ย save ก่อน โอ้มันต้อง save ทีจริงว่ะ ไม่ไหวไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆ คุยเลือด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 ได้เลือด save ได้เลือดก็ save โอ้ย ไม่ได้นะครับถ้าผมไม่ save ผมอยู่ไม่ได้จริงๆครับอ้าวออกไม่ได้อีก แล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ประตูหลังก็ออกไปไม่ได้ งั้นกู reload ก่อน เอาแล้วมึงจะให้กูไปทางไหนวะเนี่ยบทสรุปแล้ว เอาจุงละไปไม่ถูกเอาได้กระสุนลูกซองเฉย เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็น ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเห็นเป็นตัว อู้เห็นเป็นตัวอู้เห็นเป็นตัวอู้เห็นเป็นตัวเห็นเป็นตัวอู้ เห็นเป็นตัวอู้เห็นเป็นตัวอ้าวเฮ้ยประตูเปิดกูว่าแล้วประตูเปิดกูว่าแล้วกูว่าแล้วประตูเปิด อะไรแล้ว อะไรวะ โหลดไม่โหลดไม่โหลดไม่ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหเยอะ เลือดก็มีให้กูเท่าจีแมวมึงจะมารักกูอะไรกันเยอะแยะนี่หลังนี้มีกระสุนลูกซองกูจำได้ โอเค กูรู้ละกูรู้ละกูจับทางมึงได้ละ โอเคโอเค โอเค ก็นะครับ ยังไงก็คุณผู้ชมก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับที่ www.thaistreamgamer.com นะครับถ้าคลิกไม่ถูกก็คือเราจะโพสต์ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอของเราทุกคลิปนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่เกมกันต่อดีกว่าถุงยางถุงยางอย่าอย่า อย่าทำกูเลยแมงมุม ยังไม่มานะโอเค เดี๋ยวประตูจะเปิดใช่ป่ะนี่กูยิงดักกูยิงดักนี่กูเปิดก่อนแล้วกูเปิดก่อนแล้วเรียบร้อยแบบนี้ กูอยู่ได้ละกูอยู่ได้ละกูอยู่ได้แล้วกูก็ save โอ้ย ไม่ save มันอยู่ไม่ได้จริงๆว่ะจริงๆนะ อู้ อู้ อู้ตัวเบลอเลย ก่อนไปเย็ดขวยอมดูดดูดเอ้าไอ้เหี้ยศพหาย เอ้า เอ้า เอ้าเหี้ยงงจุ้ง save ก่อน save เลย ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงนะหากรำคาญการ save เนี่ยแต่ผมก็ขออภัยคุณผู้ชมจริงผมจำเป็นต้อง save จริงๆครับ ไม่ save ผมอยู่ไม่ได้จริงนะจริงๆนะ มันจะพากูไปไหนมันจะพากูไปไหนกูลืมกู save ก่อน save แล้ว อะไร โอ้ยเฮีย ไอ้เฮียอย่าทำกูอุ้ยเหี้ยดวงดีอย่าอัดซ่อง อย่าอัดซ่องกูเลย ไอ้สอง save โหแต่ศัตรูเยอะจริงนะเยอะมากด้วย อย่าอัดซองกูเลย ก่อนอื่นโมกไอเสียดไม่แตกโมกก่อนโมกโมกโมก ต้องโมกเพื่อความสุขนะครับ ไม่โมกมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับได้เลือดอย่าเพิ่ง save ดีกว่า เดี๋ยวมันน่ารำคาญไป มาทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่าทำกูเลยสัตว์เอ้ย อุ้ยตกใจ อุ้ย ทหารเยอะมาก ซุ่มละ ทหารเอาตายดิ ศพแรกศพสอง เห็นมีอีกตัวไม่ใช่เหรอ ตายไปแล้วตายตอนไหนวะ โอเคได้เลือด save ก่อน โอ้ จะอยู่ไม่ได้เอากู ถ้าแบบนี้นะ อันนี้มัน Rocket Launcher นะ ขออภัยคุณผู้ชมจริงครับมันต้อง save ทีๆจริงครับ ถ้าไม่ save ทีๆผมอยู่ไม่ได้จริงๆครับ โอเคเกม save auto save ตรงนี้นะ สลับ ฮู้ แมงมุม ไอสัตว์เดี๋ยวล่วงอย่าทำกู อ้าว มันมาตรงนี้ไม่ได้สบายกูแหละ เอาเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยกูยิงหมดแม็กนะ6 นัดตาย เรียบร้อย กูก็ต้องขอบคุณแมงมุมเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว อ้าว ไอ้สัตว์ โอ้ กูไม่ชอบละไอ้สัตว์แมงมุม ไอ้เชี่ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปตรงนั้นได้ไงงง ยังงงอยู่เลยเนี่ย โอเคดีๆละดีๆละเล่นมาเยอะละดีๆละ โอ้ยเหี้ยหัวใจจะวายโอ้ยเหี้ยตกใจ ที่แท้ก็เสียงประตูหัวใจกูจะวายหัวใจกูจะวายหัวใจกูจะวาย อย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยเหลืออีกตัว ต้องมีอีกตัวดิตอนนั้นตามเมื่อกี้3ตัวนี่มาถูกแล้ว โอเคลงลิฟต์ อ้าวไอสัตว์พังเฉย save อะไรวะลิฟต์ดีๆกูก็ลงมามึงมาพังต่อหน้ากูซะงั้น อย่าทำกูอย่าทำกู โอ้ อู้ มาตรงนี้ตัวหนึ่งละ เดี๋ยว อย่าทำกูอย่าทำกู อย่าทำกู เอา หน้าด้านลงมาอีก โหเหลือ29โอ้บันเทิง เลือดเลือดเลือด ได้เลือดแล้ว save เบย คือต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่าที่ผมต้อง save ทีเนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าเราเริ่ม restart ครับ มันจะเริ่มไม่ตั้งแต่แรกคือผมต้องเริ่มตั้งแต่ chapter เนี้ยตอนแรกของ map เลย ผมก็เลยต้องขออภัยผมจำเป็นต้อง save ทีจริงๆ หมาหมาหมา อย่าทำกูอย่าทำกู อย่าทำกู เลือดเหลือ15ไอ้ชาติเอ้ย save ก่อน โหยเหี้ยเมื่อกี้เลือดมีครึ่งร้อยตอนนี้เหลือ15มันเทิงไหมวะ เฮ้ย โหมึงยังไม่เลิกลาวีกูอีก เหลือ5โอ้บันเทิงตลอดเลยบันเทิงตลอดเลย เหลือ5อีกแหละ อะไรวะ โอเคเหลือ5โอเคนะคงไม่มีตัวอะไรมานะ อ้าวไม่ให้กูไปอีก ก็กูจะไปอู้อู้อู้ อู้ อู้เหี้ยขนลุก ไอ้เหี้ยขนลุก ขนลุกขนกูลุกกูขนกูเด็กกระสุนลูกซองกูขนกูลุกขนกูลุกเดี๋ยวมีตัวอะไรมามีตัวอะไรมาไหมไม่รู้กูอยู่ไม่ได้กูไปแล้ว โอ้โห เชี่ยเมื่อกี้อะไรวะ อยู่ดีๆกระจกก็แตกโอ้โห โอเค โอเคครับตามต่อไปสู่ Alpha Lab Section 4 นะครับโอเค โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเรา spoil นิดนึงดีกว่าว่าเราจะเจออะไรโอเคอันนี้ก็โทรหามารีนไป โอเคนะ เราไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวผม spoil ไปนิดนึงแล้วกัน เดินไปก่อน เราลองไม่เอาเลือดดิเดี๋ยวเราจะไป อ้าว ลาก่อนเพื่อน <laughs> ไอ้เชี่ยเดี๋ยว spoil เนื้อเรื่องตรงนี้ไปหน่อยดีกว่า โอเคนะ อ้าว อู้ อู้หู อู้ ไอ้ชิดไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้โอ้โหไม่รู้จะด่าอะไร โอ้ยเปิดมาโดนลูกซองโอเคผม spoil เนื้อเรื่องเท่านี้โอเคครับไว้เราเจอกัน ต่อไปที่ part 7ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่สำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ